มาณเป็นยังไง เดี๋ยวลองฟังเนื้อหากันดูครับ เพลงนี้ฮะต้นฉบับ ร้องดีมาก เสียงปลิ้นขออภัยนะร้องไปด้วยกันนะ แถวหน้าร้องไปด้วยกันนะ แถวหลังได้ยินชัดเจนนะครับ สุดยอดเลยครับ ช่วยพูดคำลาสักที ให้เรื่องราวนี้เป็นตอนอวสาน จำเอาไว้ให้ดีฉันคือทางผ่านที่เธอนั้นก็เคยสนใจ นั่นไงคนที่เธอรัก ช่วยบอกลาฉันแล้วจึงเดินจากไป ในและเธอชัดเจนเขาคือคนที่ใจคงไม่ดีเธอฝืนใจแค่กัน เมื่อเธอนั้นรักเขาแล้วจะดึงหลังฉันไปทำไมในเมื่อเธอไม่มีใจก็จากกันยิ่งเธอฝืนก็ยิ่งร้ายเธอและฉันไปวันๆแค่บอกลาคำเดียวเท่านั้นเข้าใจเอ้าหากใจเธอนั้นรักเขาจงไปอยู่กับเขาอย่าห่วงเธอเลือกแล้วจงไป หากมีใครต้องเจ็บช้ำให้มันเจ็บที่ฉันเจ็บใจไม่เท่าไรต้องจาก ใครเคยอกหักขอเสียงกรี๊ดหน่อย หน้าตาดีขนาดนี้ไม่น่าจะอกหักนะพวกเธอเนี่ย <laughs> เห็นใจกันพอประมาณ แต่ความสงสารนั้นไม่ช่วยอะไร ปล่อยเวลาฟื้นฟูรักษาหัวใจอาจเป็นเพื่อนได้ใหม่สักวัน รักเขาให้นานเท่านาน อย่าหวั่นไหวทั้งที่ทำกับฉัน ความปรารถนาดีที่เคยให้กันจงเก็บไว้และมอบให้เขาเต็มใจ เมื่อเธอนั้นรักเขาแล้วจะดึงหลังฉันไปทำไมในเมื่อเธอไม่มีใจก็จากกันยิ่งเธอฝืนก็ยิ่งร้ายเธอและฉันไปวันๆแค่บอกลาคำเดียวเท่านั้นเข้าใจมือมาหากใจเธอนั้นรักเขาจงไปอยู่กับเขาอย่าห่วงเธอเลือกแล้วจงไป หากมีใครต้องเจ็บช้ำให้มันเจ็บที่ฉันเจ็บใจไม่เท่าไรต้องจาก อยากเห็นคนเล่นเวฟมือขึ้นสูงนะฮะจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะโอเคไหมหนึ่งสองสามไป น่ารักกันมาก หากใจเธอนั้นเลือกเขาจงไปอยู่กับเขาอย่าห่วงถ้าเลือกแล้วจง หากมีใครต้องเจ็บช้ำให้มันเจ็บที่ฉันคนเดียว หากใจเธอนั้นเลือกเขาจงอยู่กับเขาอย่าห่วงถ้าเลือกแล้วจงไป หากมีใคร ที่ฉันให้มันเจ็บที่ฉันเจ็บใจไม่เท่าไรคงจาง ช่วยพูดคำลาสักที ให้เรื่องเรา โอ้ยปรบมือให้กับสาวร่างเล็กคนนี้ด้วยครับผม เอ็นดูเอ็นดู ขอบคุณมากเลยนะครับ เพิ่งรู้ว่าชาวใจฟ้าฟาร์มน่ารักมาก ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก แต่ก็ acting เหมือนกับเคยฟังมาแล้ว10 รอบ เหมือนร้องตามได้ น่ารักมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อะไรเหรอครับ อุ้ยมีมาทำบุญเพิ่มเหรอฮะ ไม่ถึงเหรอครับ ตัวไม่ถึงแต่บุญเราถึงครับพี่ ให้คล้องคอ ของสะพาย แบบ MU อะฮะ แบบแอนโทเนียโพซิล ทางนู้นแอนโทเนียโพซิลทางนี้แอมโมเนียนะฮะ ยังไงครับ ดึงแบงค์500ลงมาหน่อย แบงค์500อยู่ไหนก่อน <laughs> อ่ะหมุนมาถึงหรือยังครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือให้อาร์มหรือทำบุญครับ ทำบุญทุกบาททุกสตางค์ครับ สาธุ เข้าโรงเรียนหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ อนุโมทนานะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะฮะ เห็นด้วยเลยครับพี่ครับ เห็นด้วยครับ ไม่รู้เขากรี๊ดอะไรเนาะ เราก็เห็นด้วยกับเขาไปหมดเลยนะฮะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะ วันนี้แบบลมเย็นสบายมาก เป็นการมาลพบุรีที่แบบว่าชื่นใจสุดๆเลยนะฮะ อยากดูมือคู่นี้ใครวิ่งบ้าง ใครวิ่งบ้าง สุดยอด สุดยอดเลยครับ อนุโมทนานะฮะ ทุกคนสาธุครับ 1 2 3 สาธุ เป็นคอนเสิร์ตที่เราสามารถพูดสาธุได้อย่างสบายใจครับ เออ นะน่ารักมาก เอ้ยลืมทักทายทุกคนที่ชมการไลฟ์อยู่ 30,000 กว่าคนตอนนี้นะฮะ ทักทายทุกคนที่ชมการไลฟ์อยู่ที่เพจนะครับ เอ็นดูมากๆเลยนะฮะใครที่
ครับ อ้าว
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับโอ้โห